สวัสดีครับ อยู่กับช่อง n e t t e r Chanal นะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณห้าทุ่มครับตอนนี้เวลาห้าทุ่มจะเที่ยงคืนแล้วนะครับ ก็เด็กๆข้างนอกยังไม่นอนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเด็กๆเนี่ยทำอะไรอยู่นะครับทำไมยังไม่นอนป่านนี้แล้ว ทำอะไรยังไม่นอน
ไม่นอน
ฮะ ไอ้อ้วนทำอะไรยังไม่นอน ไหนดูหน่อยสิ
เปิดฝากระโปรงด้วย
ทำอะไร
เล่นเกมกระบะซิ่ง
หืม
เกมกระบะซิ่ง
พี่พี่พี่ลองซื้อเครื่องดูดิพี่
เกมกระบะซิ่ง
ใช่
เอารถไหลรถไหลรถไหล
สนุกไหม
โอ้โปใหญ่ด้วยวะ
อู้
มาดูครับพี่นนท์ทำอะไรครับ พาน้อง พาน้องเล่นเกมดึกดึกดื่นดื่น
อันนี้รุ่นไหน
เกมอะไรนี่นนท์
อะ
เกมอะไร
ไม่รู้อันน้องมันมาเล่น
เกมกระบะซิ่ง
เกมออนไลน์เหรอ ฮะ
เสกกระบะซิ่ง
ออนไลน์
ไปดูครับ
PCX
ไม่พากันนอนนะครับ
อ่ะอะไรแบบนี้
ขยาปิดไฟนอนกันหมดแล้ว
ไม่เริ่ม
มา แข่งกันหน่อยสิ แข่งกันให้ดูหน่อยสิ
ไม่ต้องตัดด้วยอะ
ฮะ ไหนของเป็นหนึ่ง รุ่นอะไรหึไหนรุ่นรุ่นอะไรนี่หึ
เอาไปเอาไปเงี้ย
เป็นหนึ่ง
อีซูซุ
ดีแม็กบ่
เออ
อันนี้ตัวอะไร
PCX
เออสองพันสิบเก้า
หาใหญ่
อันนี้สองพันสิบเก้า
นี่เป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง
อันนี้เครื่องทำอะไรบ้างนี่
เทอร์โบ
เครื่องเทอร์โบ
แล้วก็
เทอร์โบซิ่ง
เปิด
remap ไหม
โป้ง
นั่งไม่ได้
เครื่องนี้ remap ไหม
เออไม่ไม่รู้อ่ะ
นั่งไม่ได้
ไม่รู้
เกมทำมาให้ <laughs> ไปไหน
เกมออนไลน์ โอ้ อะไรนี่ มีปตทได้บ่
ตัวโต
ฮะ มีเมซอนได้บ่
นี่
เอาคอกซิ่งนี่เหรอ
เอาอะไรเอาเทียบอาร์ดีกว่า
โอ้
เก็บอาเลยเก็บอา
มีเมซอนมีเซเว่นด้วยครับ เกมอะไรเนี่ย ใครทำเนี่ย
เก็บอา
โอ้
อู้ควันดำวะ
โอ้ เป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งพ่นควันดำใส่พี่นนท์เลยเหรอให้เป็นหนึ่ง โอ้ แข่งกันดิ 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 โอ้ ไหนแข่งกันหน่อยสิ เป็นหนึ่งไปแข่งกับพี่นนท์สิเป็นหนึ่ง
มาเป็นหนึ่งมา
เร็วเร็ว
โอ้ควันดำควันดำอู้
มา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 ใครใครชนะได้กินโค้กมา
โอ้ ควันดำ
อ่ะ
อ่าเดี๋ยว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 
ไหนขั้นไหนขั้นไหนของเป็นหนึ่งขั้นไหนของพี่นนท์
สีขาวอ่ะคันนี้ของผม
สีสีขาวเป็นหนึ่งเหรอเอา
อ่าหนึ่ง
สองสามเอาดิ
ไปเลยเออ
โอ้โอ้ทีมอาร์ทีมอาร์โดนใส่
ว่า
โอ้โหโอ้โอนิวไปไกลเลย
สองร้อยแล้ว
อุ้ยจน
โอ้ โทษโอ้
โอ้ทีมอาร์ไปไกลเลย
กระเด็น
ไอ้นนท์ขับรถอะไรอย่างงี้นนท์
โอ้
โอ้โหขึ้นไม่ไหวแล้ว
เอาขึ้นไม่ไหวอีกเอามันดูเป็นหนึ่งดิ โอ้เป็นหนึ่งไม่รอพี่นนท์เลย
อ่าเดี๋ยวเอาคันใหม่มาลง
ฮึ ทำไมหนูไม่รอพี่นนท์เลยฮึฮึฮึมามาอีกรอบมาอีกรอบมา เอาคันไหนเอาคันไหน
เดี๋ยวเปลี่ยนรถดีกว่า เปลี่ยนรถดีกว่ามัน
ไม่
พยาบาลซิ่ง
โกงโกงเกิน
เอานี่ดีกว่า
นี่รถแดกดีกว่า
เอารถแดกเลยเหรอ โอ้ยขี้โกงพี่นนท์นี่
เราเล่นไม่เอาก็ได้ นี่เอารีโวดีกว่าขับรีโว
รีโว่เลยเหรอ
เครื่องเสียงยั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 ง
ขับไม่ได้นะเดี๋ยว
ยังไป
ให้มันโหลดก่อนได้ละ
เอาดีมาแข่งกันดีเร็ว โหของใครนี่ อันนี้ตัวตัวใหม่นี่ทอเลมโบบ่
ซื้อฝากระโปรงไง สองพันสองพันยี่สิบ
อันนี้สีเทาสีเทาเลมโบบ่ในคอมเมนต์หนึ่งอ่ะ
รีโว
โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหเบิ้ลตัด เบิ้ลตัดครับ เบิ้ลตัดครับ
อืม
เอาคนอื่นดีกว่าคนนี้ไม่เท่
งานบวช เครื่องเสียงจะเต็ม
มาเป็นหนึ่งมา
แป๊บนึงเอารถแบบแรง แรงโคตรพ่อโคตรแม่เลยดีกว่า
โอ้โหครับ โอ้โหแรงคนพ่อคนแม่เลย
ไหนทำอะไรอ่ะ
เอาหันหน้ามาหน่อยดิ ยิ้มเร็วหนึ่งสอง เวลาเที่ยงคืนแล้ว ยังไม่พากันนอน
อะไรไอ้นก
เอาเมื่อไหร่จะแข่งกันนี่
สองแถว
อาเต้ยรออยู่นี่ฮะ
RCX
ฮะเป็นหนึ่งไปแข่งกับพี่นนท์ดิ
มาเออเป็นหนึ่งมา
รถไหนอะอยู่ไหนเนี่ย
มามา
เป็นหนึ่งอยู่ใกล้เคอรี่อะ
คือรี่
เนี่ยเป็นหนึ่งอยู่ติดเคอรี่เนี่ย
ฝั่งนี้ก็คือรี่เหมือนกัน
เอาของใครเคอรี่นี่
ประมาณ
โอ้โหนั่นคือควันดำจังเลยเป็นหนึ่ง
นายเป็นหนึ่งอ่ะ นายเป็นหนึ่ง
เบิ้ลรถอะไรควันดำ
เอาคันเดิมดีกว่า
โลกร้อนหมดแล้ว
คันนี้เป็นไรอะ
มาดูครับคู่นี้ใครจะชนะ
อ้าว
อ้าว
นะครับ
เด้ง
เอ้าเน็ตรุดเวรกรรม
เข้าใหม่ เข้าใหม่
ไม่
คนเล่น
เข้าใหม่
ได้เล่นซะแล้ว
เยอะเกินหรือเปล่า
เข้าใหม่
โอ้ก็โอเคคลิปนี้ พามาดูเด็กน้อยมันไม่ยอมนอนนะครับ ก็ไปละบ๊ายบาย เป็นหนึ่งบ๊ายบายกล้องหน่อยสิ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย
แมปรถพ่วง
เมื่อไหร่จะนอนเป็นหนึ่ง
ยัง
บอกอ่า
ไหนไหน